สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มาเช้าๆนะครับ มาไหว้ย่านะครับ อย่าลืมมาลอดซุ้มประตูชุมพลนะครับ นี่นะครับ หลังย่าโมนะครับ พาน้องนิ่มมาไหว้ย่านะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้กัน นี่ทางนี้ก็จะมีเพลงโคราชนะครับ หมอเพลงโคราชแก้บนนะครับ ทางนี้ ทางนี้เราก็มาซื้อดอกไม้กันนะครับซื้อดอกไม้ เอาแบบไหนดีมาไหว้
งั้นชุดละร้อยค่ะ
ย่า เอาไหนก็ได้เอาตอนเช้าๆที่อากาศดีครับ ช่วงเช้าวันนี้อากาศครึ้มๆฝนทางถ่ายรูปนะครับ สมัยก่อนนี่มันจะ ช่างถ่ายรูปนี่งานหนาแน่นมากเลยนะครับ เติมตะเกียงน้ำมันกันนะครับ พาชมบรรยากาศรอบๆเมืองนครราชสีมานะครับ เข้าโคราชมาก็มาไหว้ย่ากันก่อนครับ นะครับนิ่มกัน นี่นะครับแล้วก็มาให้อาหารสัตว์ได้นะครับครับทางนี้ก็จะเป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับ อยู่ด้านหลังย่าโมนะครับ โรงแรมเมืองทองนะครับ ทางนี้ก็นี่นะครับ ก็จะเป็น ลอดซุ้มประตูชุมพลละแถวด้านนี้ก็จะเป็น ย่านชัยนาทาวโคราชนะครับอันนี้ก็จะเป็นลาน ทองเยอะแยะมากมายเลยครับ ทาง เดินมาแถวนี้ก็จะเป็น สวนสาธารณะนะครับไหว้ย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะออกขี่รถวนออกไป เสร็จแล้วเราก็ขี่รถวนจากด้านหลังนะครับย่าโมมานะครับ นะครับ ก็จะผ่านหน้าย่าโมทางนี้นะครับ ขี่ตรงไปนะครับ อีกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ก่อนจะถึงทาง แยกถนนมิตรภาพนี้นะครับ มันเราก็จะ แวะซื้อร้าน ไก่หันนะครับ ไก่หัน ที่ผมเห็นมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเลยนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับนี่ครับสามล้อยังมี เหลืออยู่นะครับหนึ่งคันนะครับเท่าที่เห็นนะครับ เมื่อก่อนมีเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ นี่นะครับ ไก่ย่างแสงไทยนะครับนี่ครับ เจ้าแรกในโคราชนะ นี่ครับ พอถึงแล้วนะครับ เรามาซื้อไก่หันแสงไทยกันนะครับ นี่ไก่ย่างแสงไทยนะครับ เจียวไก่ตัวหนึ่งครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ไก่พันร้อยห้าสิบต้องรอประมาณสัก
ครับอ๋อ มาอยู่ มาอยู่สามสิบปีแล้วโอ้โหนี่พี่แกอยู่มาสามสิบปีแล้วนะครับมีการันตีเครื่องหมายหลายอย่างเลยครับ นี่นะครับได้รับเครื่องหมายการันตีเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับไก่ย่างแสงไทยนะครับเมืองนครราชสีมานะครับ นี่ครับกำลังหันเลยครับอันนี้เป็น ชุดแรกนะครับผมมาแต่เช้านะครับก็ เดี๋ยวมารออีกสิบนาทีเดี๋ยวได้กินกันครับ เห็นพี่เขาบอกว่าห้าสิบห้าปีนะครับจากลานหน้าย่าโมมาไม่ไกลนะครับนี่ครับก็จะมีเป็นโรงแรมคาเท่ด้วยชื่อโรงแรมคาเท่นะครับไก่ย่าง แสงไทยนะครับถ้าผ่านมาโคราชก็ มาแวะอุดหนุนกันนะครับแวะชิมไก่ ย่างแสงไทยกันนะครับ พาเที่ยวชมนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับชิลๆนะครับ รอบเมืองนครราชสีมานะครับ ครับทางด้านนี้นะครับตึกข้างหน้านั้นก็จะเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นโรงหนังเก่านะครับ เป็นโรงหนังสองโรงหนังนะครับจะเป็นลาสเวกัสนะครับกับ เฉลิมไทยนะครับเมื่อก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเฉลิมไทยนะครับน่าจะเป็นเฉลิมไทยนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่นะครับ
อุ้ยควันออกเลย
หิวแล้วนะครับทีมงานหิวนะครับก็ขอกินสักน่องหนึ่งก่อนก็โอเคครับ อันนี้ลองชิมหน่อยสิโอ้น่องครับ อืมนี่ครับ อร่อยนุ่มมากนะครับมีทั้งไก่บ้านและไก่พันธุ์นะครับ ทีมงานมานะครับยังไม่ได้ข้าวเหนียวนะครับแต่ขอกินก่อนนะครับโอ้โหขวนอุยๆเลยครับ อันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับก็ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อร่อยนะครับนุ่มอร่อยเลยนะครับนะครับไก่ย่างแสงไทยนะครับกินมาตั้งแต่เด็กๆนะครับรุ่นพ่อยันรุ่นลูกเลยครับ นะครับ หิวนะครับเอาเอากินอีกน่องหนึ่งเอาเอาเอา ครับ ครับนะครับ โอเคนะครับหนูนิ่มนะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับกดติดตามด้วยนะครับ